สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการของทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีประเด็นนะการลงทุนนะครับในหุ้นนะครับบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่นะก็คือหุ้น BANPU นะครับ วันนี้ผมเอกธนรัตน์นะครับ แล้วก็น้องพึ่งนะครับคุณสุภัตรานะครับ ก็จะมีมุมมองนะในเรื่องไอเดียนะครับในการมองหุ้น BANPU นะครับ จริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่า BANPU เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราจะนึกถึงก็คือถ่านหินใช่ไหมครับน้องพึ่งครับว่าเอ๊ะถ่านหินขึ้นนะราคาหุ้น
ใช่ค่ะ
BANPU ก็จะมีการปรับตัวขึ้นด้วย แต่จริงๆเนี่ย BANPU ก็จะมีธุรกิจอีกใช่ไหมครับอย่างธุรกิจไฟฟ้าใช่ไหมครับธุรกิจนู่นนี่อีกหลายอย่าง ซึ่งวันนี้น้องพึ่งจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็โดยเฉพาะคีย์สำคัญเลยก็คือเรื่องผลประกอบการใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ได้ข่าวว่าโหเป็นตัวเลขที่น่าตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นช่ว่
ใช
งไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่นะครับแล้วก็มีหลายเรื่องทีเดียวที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่จะทำให้ราคาหุ้น BANPU ช่วงหลังๆเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาแบบไม่ธรรมดาเลย แล้วมีโอกาสของการจะขึ้นต่อได้เนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวลองให้น้องพึ่งลองมานะครับมีประเด็นนะมาคุยกับท่านผู้ชมลองดูครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่เอก ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงมองว่า BANPU ณ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเข้าลงทุนจริงๆจังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่า ประเด็นแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าภาพไตรมาสที่สามของ
อื
earning เขาอ่ะ
ม
น่าจะเป็นไตรมาสที่เรียกว่ากำไรหลักออกมาเติบโตโดดเด่นต่อเนื่องนะ ทั้ง year on year แล้วก็
ครับ
Q on Q เลยนะคะ เพราะว่าธุรกิจหลักๆของเขาตอนนี้เรียกว่าดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธุรกิจถ่านหิน
อืม
รวมถึงธุรธุรกิจก๊าซที่ตอนนี้เขามี อ่า การดำเนินการอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
อืม
ถ้าเราดูตัวราคาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวราคาถ่านหิน
ครับ อ่าดูราคา ครับ
หรือว่าราคาก๊าซในอเมริกาเนี่ยเราเห็นภาพของการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเลยในไตรมาสที่สาม
อืม จริงๆดูจากกราฟเนี่ยนะก็เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า coal price คือราคาถ่านหินนะขึ้นจากเท่าไหร่ฮะแปดสิบแปดเหรียญต่อตันเนี่ยช่วงประมาณสักไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆเลยน้องพึ่ง
ใช
เอ่อแล้วก็ดูเหมือนจะราคาหุ้น BANPU จะคล้ายๆกับราคาถ่านหินในปัจจุบันด้วยแต่ไม่เพียงแต่ราคาถ่านหินเท่านั้นยังมีราคาตัว natural gas อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ก็ขึ้นเหมือนกันอีก
ใช่
อืมครับ
คือณวันนี้ต้องบอกว่า BANPU เขาไม่ได้มีดีแค่ธุรกิจถ่าน เขาได้
อ่า
อ่ะ อานิสงส์จากเรื่องของตัวธุรกิจก๊าซที่เขามีการขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่องในช่วง
อื
สอง ปีที่ผ่านมานะคะ
ม ครับ
อันนี้ก็เริ่มเห็นผลกับตัวกำไรของเขาและ ทีนี้นอกจากภาพไตรมาสสามที่ดูดีแล้วอ่ะ ก็อยากจะ
ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพิ่มเติมว่าไตรมาสที่สี่เราคิดว่าจะดียิ่งกว่าด้วยนะ เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเรามาดูภาพแพทเทิร์นของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวราคาถ่านหินหรือว่าราคาก๊าซ
อืม อื ม ครับ
เราจะเห็นเลยว่าปกติแล้วไตรมาสสี่ด้วยความที่เป็นฤดูหนาวเนี่ย
อ่าใช
ก็จะทำให้อุป่สงค์ของไม่ว่าจะเป็นตัวถ่านหินหรือว่าตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
ครับ อืม
เพื่อใช้ช่วยในการทำความร้อน
ส่วนใหญ่ประเทศยุโรปนะครับครับที่เขาจะสต็อกถ่านหินมาใช่ไหมเพื่อใช้ในช่วงฤดูหนาวแหละนะก็คือใช้มาอะไรนะทำลูกไฟฟ้าอะไรใช่ไหมครับอ๋อโอเคถึงว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยหลังๆเนี่ยคนชอบมาถามเหมือนกันนะว่าเฮ้ยราคาถ่านหินเนี่ยชอบขึ้นนะช่วงประมาณสักช่วงไตรมาสสี่เนี่ยอ๋อนี่เป็นสาเหตุคือช่วงเอ่อฤดูหนาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
seasonal นั่นเองเหรอครับอืมครับ
ใช่ค่ะ ก็ประเทศแบบแถบซีกโลกเหนือก็ฝั่งยุโรปอเมริการวมถึงอย่างเอเชียเหนือก็ก็เป็นโซนที่จะมีอุปสงค์ของถ่านหินเพิ่มขึ้นนะคะ
อ่าครับ อืมครับ
แล้วยุโรปเองเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นกลุ่มประเทศที่พึ่งพาในเรื่องของตัวก๊าซธรรมชาติ
อืมครับ
ในการผลิตไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้มันก็นำมาสู่ประเด็นเพิ่มเติมนอกเหนือจากเรื่องของตัวอุปสงค์ตามฤดูกาลปกติแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
พอมีประเด็นเรื่องของอ่าสงครามรัสเซียยูเครนปุ๊บอะทางรัสเซียเขาก็ส่งก๊าซให้ทางยุโรปน้อยลงนะคะ
อืม ครับ
ยุโรปก็เหลือทางเลือกไม่เยอะเขาทางเลือกอันนึงของเขาก็คือการไปซื้อก๊าซ
อืม
แอล เอ็น จี
อ๋อ
หลายๆท่านก็จะอาจจะได้ยินมาแล้วว่า เอ้ย ณ ปัจจุบันราคา แอล เอ็นจีก็พุ่งสูงขึ้นมากใช่
ได้ข่าวว่าราคาพุ่งใช่ไหมพี่อืม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการเปรียบเทียบ
โห
year on year หรือว่าในเชิงของตัว
ครับ
Q on Q นะคะ ทีนี้พอราคา แอล เอ็น จี พุ่งปรู๊ดขึ้นไปขนาดนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นทางเลือกเพิ่มเติมอีกทางหนึ่งก็คือถ่านหิน
อืม ถูกกว่าหรือเปล่าอ๋อครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าโดยเปรียบเทียบแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าณราคาถ่านหินที่วันนี้ถึงแม้ว่าจะดูเพิ่มขึ้นมาเยอะก็ตาม
อืม
เมื่อเทียบกับราคา แอล เอ็น จี ก็ยังถูกกว่าเยอะอยู่ดี
อือหือครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มีอุปสงค์ส่วนเพิ่มเข้ามาสำหรับในส่วนของตัวถ่านหินเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ
อืม อื ม
อันนี้ก็เลยเป็น เป็นที่มานะคะว่าทำไมเราถึงมองว่ากำไรไตรมาสที่สี่ของบ้านปูเนี่ยก็น่าจะเป็นไตรมาสที่เรียกว่ามีกำไรหลักที่ดีที่สุดของปี
อืมครับ อืม
สองพันยี่สิบสองนะคะ
เรียกว่าสามโตแล้วนะ new high แล้วสี่ก็โตต่ออีก
ใช่
new high ต่ออีกเบิ้ลเลยใช่ไหมครับเลยเป็น
ใช่ ก็ new new high ต่อเนื่อง
ที่มาเรื่อง twin turbo หรือเปล่า
คำว่า
ใช่ไหม
Twin Turbo ของเราเนี่ยก็แปลพูดได้สอง สองนัยยะนะคะก็อันแรกที่เราอยากจะสื่อก็คือว่า
<laughs> ครับ อืม
เขาดีทั้งธุรกิจถ่านหินและธุรกิจก๊าซนะคะ
อ๋ออ่ะสองธุรกิจนี้ดีครับ
อ่าอีกมิติหนึ่งก็คือในภาพของตัวกำไรอย่างที่พี่เอกพูดนั่นแหละก็คือว่ากำไรน่าจะดีต่อเนื่องในช่วงทั้งไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสที่สี่นะคะ
อื ม ครับ อืม
อ่าสุดท้ายขอ
แล้วก็ครับอ่าต่อเลยครับ
ขอ แถมให้นิดนึง เมื่อกี้นี้ที่เราเล่าเรื่องของตัวราคา แอล เอ็นจี ถ้าดูราคา
อ๋อนี่ไงเห็นราคาเลย
ถ้าดูชาร์ตอันนี้ก็จะเห็นค่อนข้างชัดว่าราคา
ฮะ
แอล เอ็น จี เขาก็พุ่งสูงขึ้นมากเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เลย
อืมครับ
เป็นเรียกว่าเป็นอุปสงค์ส่วนเพิ่มเข้ามาในส่วนของตัวถ่านหินค่ะ
ครับ ครับ อืมรู้สึกว่าเป็นประเด็นใหม่เลยนะเรื่องทางยุโรปที่เขาตอนนี้กำลังขาดแคลนพลังงานใช่ไหมครับอาจจะมีการ
ใช่
consume บริโภคพลังงานมากขึ้น ก็ถ่านหินนี่แหละที่ที่มึงมองว่าเป็นทางเลือก ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรที่ถูกกว่านะก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากช่วง seasonal ในช่วงประมาณสักหลายๆปีก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เราก็เลยนำเสนอในส่วนของตัวหุ้นบ้านปูให้กับท่านนักลงทุนนะคะ เราก็มีการอัปเกรดในแง่ของคำแนะนำนะคะ จากเดิมถือเป็นซื้อเก็งกำไรนะคะ แล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง บาทค่ะ
อืมครับโอเคโอเคครับเมื่อกี้เราก็ได้ฟังนะครับมุมมองในเชิงภาพปัจจัยพื้นฐานนะคุณบ้านปูไปแล้ว เรามาดูชาร์ตกันบ้างครับน้องพึ่งว่าบ้านปูเนี่ยหลังๆรู้สึกว่าขึ้นมาเนี่ยนะครับ เรียกว่าไม่ขึ้นตามราคาถ่านหินละ จริงๆขึ้นก่อนเลยบางทีราคาถ่านหินลงก็ขึ้น ซึ่งก็คงคิดว่าเป็นประเด็นมุมมองที่น้องพึ่งได้เรียนไปแล้วนะว่ามีหลายประเด็นทีเดียวที่เป็นปัจจัยหนุนต่อราคาหุ้นบ้านปู ซึ่งล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยราคาก็ สิบสี่ บาทกว่าแล้วครับน้องพึ่ง เรียกว่าเป็นการทำไฮในรอบโอ้โหดูแล้วเนี่ยย้อนไปหลายปีเหมือนกันนะ ราคาตอนนี้ break high ขึ้นแล้วอันนี้กราฟเทคนิคมองยังไงนะครับ ถ้าเราดูจากทรงราคาหรือกราฟนะครับ ราคาเคยมีการขึ้นไปทำ high สูงสุดเนี่ยประมาณนู่นนะครับน้องพึ่งครับ สิบเก้า บาท สิบแปด บาทนะตอนช่วงประมาณสักปี สิบแปด นะครับปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เนี่ยปัจจุบันคิดว่าราคาหุ้นกำลังมีลักษณะการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไป indicator อ่ะ volume นะครับผมถือว่ามันมีมุมมองที่สอดคล้องกันก็คือไปในทิศทางเดียวกันนะว่าจะเป็นการเล่นขึ้นไปนะครับอยู่ใน band บนของตัวภาพตัว Bollinger Band นะ เอ็ม เอ ซี ดี สัญญาณก็อยู่เหนือเส้นศูนย์แถมมีการตัดเส้น Signal Line ขึ้นอีก volume นะที่สำคัญ volume มาด้วยก็ถือว่าเป็นมุมมองในเชิงภาพ bullish นะของตัวราคาหุ้นบ้านปูนะครับก็เห็นด้วยนะครับที่ราคาที่น้องพึ่งบอกไปว่าราคามองในเชิงภาพปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมองที่ประมาณสิบเจ็ด บาทกว่านะครับเทคนิคผมคิดว่าก็มีโอกาสไปได้ แต่มันอาจจะมีด่านย่อยหน่อยสัก สิบหก บาท อาจจะเป็นด่านแรกก่อนนะค่อยไปถึงราคา สิบเจ็ด บาทนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองในแง่ตัวกราฟในเชิงเทคนิคตัวหุ้นบ้านปูครับ ครับก็โดยสรุปนะครับว่าตอนนี้เราเห็นว่าราคาหุ้นบ้านปูเนี่ยนะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะใกล้ๆ สิบห้า บาทแล้วนะครับอาจจะดูเรื่องโอเคราคาถ่านหินขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นอื่นนอกเหนือจากนั้นอีกที่เมื่อกี้น้องพึ่งได้มาสรุปนะครับให้ท่านผู้ชมว่าจะเป็นเรื่องแนวโน้มผลประกอบการนะทั้งสามทั้งสี่เนี่ยจะ new high เลยนะแล้วก็มีเรื่องประเด็นเรื่องทางยุโรปอีกนะที่อาจจะมีการ consume หรือบริโภคในเรื่องตัวถ่านหินนี้เพิ่มขึ้นจากปัญหาการขาดแคลนซึ่งก็คิดว่าตอนนี้ราคาหุ้นกำลังเริ่มแบบเริ่มสตาร์ทขึ้นไปเริ่มขึ้นไปแล้วถ้ามีประเด็นเพิ่มเติมที่น้องพึ่งเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเป็นปัจจัยบวกนะส่งเสริมต่อราคาหุ้นบ้านปูให้ขึ้นต่อไปได้เพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายเพิ่งปรับขึ้นมาอีกทีได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้
สิบเจ็ดจุดสองบาท
สิบเจ็ดจุดสอง อ่าตอนนี้ราคามาสัก สิบสี่ บาทกว่า ก็ดูยังมี upside พอสมควรใช่ไหมครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องไอเดียนะสำหรับตัวหุ้นบ้านปูที่วันนี้เราสองคนนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวนะครับครั้งหน้านะจะมีหุ้นอะไรจะมีมุมมองหุ้นหรือกลุ่มอุตสาหกรรมตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาติดตามกันในครั้งหน้านะครับวันนี้เราสองคนนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ